กรมธนารักษ์เปิดจำหน่ายจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางกระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก สี่ ชนิดราคา คือ หนึ่ง เหรียญทองคำขัดเงา ชนิดราคา สองหมื่น บาท จำหน่ายในราคาเหรียญละ สี่หมื่น บาท สอง เหรียญเงินขัดเงาชนิดราคา หนึ่งพัน บาท จำหน่ายราคาเหรียญละ สามพัน บาท สาม เหรียญโลหะสีขาวขัดเงา ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ยี่สิบ บาท จำหน่ายในราคาเหรียญละ สองร้อย บาท สี่ เหรียญโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ยี่สิบ บาท จ่ายแลกราคาเหรียญละ ยี่สิบ บาท นอกจากนี้ยังได้จัดทำเหรียญเฉลิมพระเกียรติ หรือเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบเป็นเหรียญเงินชนิดบุรุษและสตรี จำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
โดยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติทั้งสี่ชนิดมีลวดลายดังนี้ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงกุณฑลเพชร ทรงฉลองพระองค์ชุดไทย ทรงผ้าทรงสะพักประจำเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ เฉวียงพระอังสาทรงสายสร้อยมหาจักรีดาราจักรีและสายสะพายจักรี เบื้องซ้ายประดับดวงตราปฐมจุลจอมเกล้า และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่หนึ่งภายในวงขอบเหรียญ เบื้องล่างมีข้อความว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านหลังกลางเหรียญมีอักษรพระนามาภิไธยสกอยู่ภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารี เบื้องล่างมีข้อความว่า สองหมื่น บาท หนึ่งพัน บาท ยี่สิบ บาท และ ยี่สิบ บาทตามลำดับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา เบื้องล่างมีข้อความว่า สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทย โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง เหรียญเฉลิมพระเกียรติเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบ เหรียญเงินชนิดบุรุษและสตรี จำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท โดยมีลวดลายดังนี้ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงกุณฑลเพชร ทรงฉลองพระองค์ชุดไทย ทรงผ้า ทรงสะพักประจำเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ เฉวียงพระอังสา ทรงสายสร้อยมหาจักรี ดาราจักรี และสายสะพายจักรี พระอังสาเบื้องซ้ายประดับดวงตราปฐมจุลจอมเกล้า และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้า ชั้นที่หนึ่ง ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านหลังกลางเหรียญมีอักษรพระนามาภิไธยสก อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบนอกเหรียญด้านหน้าเบื้องบนมีอักษรพระนามาภิไธยสก อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎ ด้านหลังขอบนอกมีห่วงสำหรับบุรุษใช้ห้อยกับแพรแถบ กว้าง สามสิบสอง มิลลิเมตร สำหรับสตรีใช้ห้อยกับแพรแถบดังกล่าว ผูกเป็นรูปแมลงปอ
ผมขอเรียนว่าที่ผ่านมานะครับกรมธนารักษ์ได้มีการจัดทำเหรียญกษาปณ์แสดงถึงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งมี รายละเอียดที่ผ่านมาดังนี้ครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในวโรกาสพระชนมายุ ครบสามรอบในวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุห้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบสิบสองสิงหาคมสองห้าสี่เจ็ด เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบห้าพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบห้า และเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ยังมีเหรียญเฉลิมพระเกียรติหรือเหรียญที่ระลึกประดับแปรแถบเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ
โดยเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมธนารักษ์ โทร ศูนย์สอง ศูนย์ห้าเก้า สี่เก้าเก้าเก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรชอรี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และทางเพจ Facebook กรมธนารักษ์ The Treasury Department